ว่าคดีพันล้านนะครับ โอ้โห เหมือนมีนักลงทุนฟ้องโรนัลโดครับ ขายคริปโตผิดกฎหมายนะครับ มาตามกันหน่อย ล่าสุดโรนัลโดซุปเปอร์สตาร์ของอัลนาเซอร์ถูกกลุ่มนักลงทุนฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านปอนด์ จากการเป็นพรีเซนเตอร์แบบผิดกฎหมายให้กับ Binance นะครับ บริษัทผู้ให้บริการด้านเงินดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะครับ โจทก์ผู้ยื่นฟ้องคดีต่อศาลประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับบอกว่าการโฆษณาของโรนัลโดคือต้นเหตุให้พวกเขาเนี่ยเข้าลงทุนในธุรกิจที่ไม่ได้รับการจดทะเบียนจนเกิดเป็นความเสียหาย ผู้ยื่นฟ้องยังชี้ให้เห็นอีกว่าความโด่งดังของโรนัลโดที่มีผู้ติดตามบนแอป X หรือว่า Twitter เนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านคน ช่วยให้ Binance ขยายฐานลูกค้าพร้อมเรียกร้องแข้งชาวโปรตุเกสเปิดเผยรายได้จากการรับงานนี้ตามกฎการเงินของอเมริกันด้วย จะบอกว่าเมื่อปีก่อนโรนัลโดใช้โซเชียลมีเดียประกาศเปิดตัวธุรกิจ เอ็น เอฟ ที หรือทรัพย์สินดิจิทัลร่วมกับ Binance นะครับ ภายใต้แบรนด์ของ ซี อาร์ เซเว่น โดยเริ่มต้นราคาถูกสุดในชิ้นละ เจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ แต่ปัจจุบันมูลค่าลดลงนะครับ เหลือหน่วยละราว หนึ่ง ดอลลาร์แค่นั้นเอง ขณะเดียวกันดูเหมือนว่าโรนัลโดจะไม่ดูทุกข์ร้อนใจกับการมีชื่อถูกฟ้องในครั้งนี้ เพราะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา Binance เนี่ยใช้โซเชียลมีเดียแชร์คลิปกำลังร่วมงานกับโรนัลโดภายใต้โปรเจกต์ใหม่ด้วยไม่แค่นั้นทาง Binance นะครับเขียนแคปชั่นโปรโมทด้วยบอกว่า เรากำลังปรุงบางอย่างกับโรนัลโดขอให้ติดตามตอนต่อไปนะครับ โอ้โห ดูไม่กระทบกระทั่งเลยสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดครับ แค่นี้เองนะครับ จิบจิบหรือเปล่านะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านปอนด์เนี่ยโรนัลโดบอกหวานเจี๊ยบเงินเยอะแยะไม่ต้องกลัวนะอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะครับ โอ้โห นั่นแหละครับจะฟ้องโรนัลโดก็โอ้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับช่วยกันมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวคราวครั้งนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม